สวัสดีค่ะเด็กๆ คณิตศาสตร์กับครูปุ้ยในวันนี้นะคะ ครูปุ้ยจะพาเด็กๆ พาคิด พาทำ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พื้นฐานเล่มหนึ่ง บทที่ห้า เรื่องการบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ ค่ะ แบบฝึกหัดที่เราจะทำในวันนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดเจ็ด หน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด ค่ะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ เราไปเตรียมความพร้อมกันก่อนค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือการเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พื้นฐานเล่มหนึ่งค่ะ อย่างที่สองนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คืออุปกรณ์การเขียนค่ะ ได้แก่ดินสอ ยางลบ และไม้บรรทัดค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะ แบบฝึกหัด ห้าจุดเจ็ด การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนข้อหนึ่ง ใช้เส้นจำนวนหาผลลบ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนจากตัวอย่างนะคะ การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนค่ะ เด็กๆดูตัวอย่างนะคะ สิบเจ็ด ลบด้วย แปด เท่ากับเท่าไหร่ ให้เด็กๆพิจารณานะคะ ข้อนี้ตัวตั้งคือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ตัวตั้งคือ สิบเจ็ด ดังนั้นนะคะ เราจะโยงเส้นนะคะ จากศูนย์ไป สิบเจ็ด หรือกระโดดจากศูนย์ไปที่ สิบเจ็ด ค่ะ จากนั้นนะคะ ถอยกลับมาค่ะ เท่ากับเท่าไหร่ ให้ไปดูที่ตัวลบค่ะ ข้อนี้ตัวลบคือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ตัวลบคือ แปด นะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ จะถอยหลังไป แปด ช่องค่ะ จะได้เป็นผลลบ ดังนั้นข้อนี้ผลลบคือเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากค่ะ ผลลบคือ เก้า นะคะเอาใหม่นะคะเด็กๆ กระโดดจากศูนย์ไป สิบเจ็ด หรือเท่ากับตัวตั้ง จากนั้นนะคะ ถอยหลังเท่ากับตัวลบ นั่นก็คือถอยหลัง แปด ช่องนั่นเองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเราจะได้ผลลบค่ะ ข้อนี้นะคะจึงได้ สิบเจ็ด ลบด้วย แปด เท่ากับ เก้า สิบเจ็ด คือตัวตั้ง แปด คือตัวลบ เก้า คือผลลบ เขียนต่ออบตอบ ตอบเขียน เก้า เป็นเลขไทยนะคะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ สิบสี่ ลบด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ตัวตั้งคือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ตัวตั้งคือ สิบสี่ แล้วตัวลบล่ะคะ ตัวลบคือ หก เก่งมากค่ะ ข้อนี้นะคะจะกระโดดจากศูนย์ไปที่ สิบสี่ ค่ะ จากนั้นนะคะ กระโดดถอยหลังกลับมาค่ะ เท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ถอยหลังหกช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้แปดใช่ไหมคะ ข้อนี้ สิบสี่ ลบด้วยหก เท่ากับแปด สิบสี่ เป็นตัวตั้ง หก เป็นตัวลบ แปด เป็นผลลบค่ะ เขียนต่ออบตอบ เขียนตอบนะคะ แปด เลขไทยค่ะ ข้อ หนึ่งจุดสอง สิบห้า ลบด้วยสาม เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ตัวตั้งคือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ตัวตั้งคือ สิบห้า ตัวลบล่ะคะเด็กๆ ตัวลบคือ สาม เรามาเริ่มนะคะ กระโดดจากศูนย์ไปที่ สิบห้า หรือกระโดดจากศูนย์ไปที่ สิบห้า เท่ากับตัวตั้งนั่นเองค่ะ จากนั้นถอยหลังไปกี่ช่องคะ เก่งมากค่ะ ถอยหลังไปสามช่อง หรือถอยหลังเท่ากับตัวลบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ได้เป็น สิบสอง นะคะ ข้อนี้ สิบห้า ลบด้วยสาม เท่ากับ สิบสอง ห้า สิบห้า เป็นตัวตั้ง สาม เป็นตัวลบ สิบสอง เป็นผลลบ เขียนต่ออบตอบนะคะ เขียน สิบสอง เป็นเลขไทยค่ะ ข้อ หนึ่งจุดสาม สิบหก ลบด้วยแปด เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ตัวตั้งคือเท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ตัวตั้งคือ สิบหก ตัวลบล่ะคะ เก่งมากค่ะ ตัวลบคือ แปด ดังนั้นนะคะ เราจะเริ่มกระโดดเท่ากับตัวตั้งนะคะ คือเริ่มกระโดดจาก ศูนย์ ไป สิบหก ค่ะ จากนั้นถอยหลังนะคะ เท่ากับตัวลบค่ะ แสดงว่าต้องถอยหลังกี่ช่องเอ่ย เก่งมากค่ะ ถอยหลัง แปด ช่องนะคะ นับนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็น แปด นะคะ ข้อนี้ สิบหก ลบด้วย แปด เท่ากับ แปด ค่ะ สิบหก คือตัวตั้ง แปด คือตัวลบ แปด คือผลลบ เขียนต่ออบตอบ เขียนตอบ แปด เลขไทยค่ะ หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ข้อสอง ใช้เส้นจำนวนหาผลลบ สองจุดหนึ่ง สิบห้า ลบด้วยหก เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ตัวตั้งคือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ตัวตั้งคือสิบห้า ตัวลบล่ะคะเด็กๆ ตัวลบคือหกนะคะ เรามาเริ่มนะคะ ให้เด็กๆกระโดดจากศูนย์ไปเท่ากับตัวตั้ง นั่นก็คือ กระโดดจากศูนย์ไปสิบห้าค่ะ จากนั้นถอยหลังมาให้เท่ากับ ตัวลบ นั่นก็คือหกนั่นเอง ถอยหลังมาหกค่ะเด็กๆ หรือถอยหลังหกช่องนั่นเอง นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้เก้าค่ะ ข้อนี้นะคะ สิบห้าลบด้วยหกเท่ากับเก้า สิบห้าคือตัวตั้ง หกคือตัวลบ เก้าคือผลลบ เขียนต่ออบตอบ ตอบเก้า เป็นเลขไทยค่ะ ข้อ สองจุดสอง สิบเจ็ด ลบด้วยสาม เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ตัวตั้งคือเท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ตัวตั้งคือสิบเจ็ด ตัวลบล่ะคะเด็กๆ ตัวลบคือสาม จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ เริ่มโยงเส้นนะคะ หรือกระโดด ให้เท่ากับตัวตั้งค่ะ เริ่มจากศูนย์ไปที่สิบเจ็ด จากนั้นนะคะ ถอยหลังให้เท่ากับตัวลบนะคะ เราจึงถอยหลังทั้งหมด สามช่องใช่ไหมคะ นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ได้เป็นสิบสี่ ข้อนี้นะคะ สิบเจ็ด ลบด้วยสาม เท่ากับสิบสี่ สิบเจ็ด คือตัวตั้ง สาม คือตัวลบ สิบสี่ คือผลลบ เขียนต่ออบตอบ ตอบ สิบสี่ เป็นเลขไทยค่ะ ข้อ สองจุดสาม ยี่สิบ ลบด้วยสิบ เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ตัวตั้งคือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ตัวตั้งคือ ยี่สิบ ตัวลบล่ะคะเด็กๆ ตัวลบคือ สิบ เราเริ่มกระโดดนะคะ โดยเริ่มจากศูนย์ให้เท่ากับตัวตั้ง นั่นก็คือกระโดดเริ่มจากศูนย์ไปที่ ยี่สิบ ค่ะ จากนั้นนะคะ ถอยหลังนะคะ ให้เท่ากับตัวลบ ดังนั้นจึงถอยหลังนะคะ สิบ ช่องค่ะ เรามานับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จะได้เป็น ยี่สิบ ลบด้วย สิบ เท่ากับ สิบ นะคะ ดังนั้นนะคะ ยี่สิบ ลบด้วย สิบ เท่ากับ สิบ ยี่สิบ คือตัวตั้ง สิบ คือตัวลบ สิบ คือผลลบ ตอบตอบ ตอบ สิบ เขียนเลขไทยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ สองจุดสี่ สิบเก้า ลบด้วย เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ตัวตั้งคือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ตัวตั้งคือ สิบเก้า ค่ะ ตัวลบล่ะคะ คือเท่าไหร่ ตัวลบคือเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเราจะเริ่มกระโดดนะคะให้เท่ากับตัวตั้งค่ะ นั่นก็คือเริ่มจากศูนย์ไปที่สิบเก้าและถอยหลังเท่ากับตัวลบ นั่นก็คือเจ็ดช่องค่ะ หรือเจ็ดเก้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป็นสิบสองค่ะ สิบเก้าลบด้วยเจ็ดจึงเท่ากับสิบสอง สิบเก้าคือตัวตั้ง เจ็ดคือตัวลบ สิบสองคือผลลบ เขียนต่ออบตอบ เขียนสิบสองเป็นเลขไทยค่ะ ต่อไปนะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด ข้อสาม ใช้เส้นจำนวนหาผลลบ สามจุดหนึ่ง สิบสอง ลบด้วยเก้า เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ตัวตั้งคือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ตัวตั้งคือสิบสอง ตัวลบล่ะคะ ตัวลบคือเก้า ให้เด็กๆนะคะ เริ่มกระโดดเริ่มจากศูนย์ไปเท่ากับตัวตั้ง นั่นก็คือกระโดดจากศูนย์ไปที่สิบสองค่ะ จากนั้นนะคะ ถอยหลังเท่ากับตัวลบ นั่นก็คือถอยหลังไปเก้าช่องค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เป็นสามนะคะ ดังนั้น สิบสอง ลบด้วยเก้า เท่ากับสาม สิบสอง คือตัวตั้ง เก้า คือตัวลบ สาม คือผลลบ เขียนต่ออบตอบ เขียนตอบสาม เป็นเลขไทยค่ะ ข้อ สามจุดสอง สิบห้า ลบด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ตัวตั้งคือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ตัวตั้งคือสิบห้า ตัวลบล่ะคะ ตัวลบคือสี่ ดังนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เริ่มจากศูนย์กระโดดไปนะคะ เท่ากับตัวตั้ง นั่นคือกระโดดจากศูนย์ไปที่สิบห้าค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ถอยกลับมาเท่ากับตัวลบ นั่นก็คือถอยกลับมากี่ช่องคะ เก่งมากค่ะ ถอยกลับมาสี่ช่องนะคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เป็นสิบเอ็ดนะคะ ข้อนี้ สิบห้า ลบด้วยสี่ เท่ากับสิบเอ็ด สิบห้า คือตัวตั้ง สี่ คือตัวลบ สิบเอ็ด คือผลลบ เขียนต่ออบตอบ เขียนตอบ สิบเอ็ด เป็นเลขไทยนะคะ ข้อ สามจุดสาม ค่ะ สิบหก ลบด้วยหก เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆจะเห็นนะคะว่าข้อนี้นะคะ ตัวตั้งคือเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากค่ะ ตัวตั้งคือ สิบหก ตัวลบล่ะคะ เก่งมากค่ะ ตัวลบคือหก ให้เด็กๆนะคะ เริ่มโยงเส้นนะคะ หรือเริ่มกระโดดจากศูนย์ให้เท่ากับตัวตั้ง นั่นก็คือกระโดดจากศูนย์ไปที่สิบหกค่ะ จากนั้นนะคะให้ถอยหลังเท่ากับตัวลบ แสดงว่าต้องถอยหลังกี่ช่องเอ่ย เก่งมากค่ะ ถอยหลังหกช่องนะคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้เป็นสิบนะคะ ข้อนี้สิบหกลบด้วยหกเท่ากับสิบ สิบหกคือตัวตั้ง หกคือตัวลบ สิบคือผลลบ เขียนต่ออบตอบ ตอบสิบเป็นเลขไทยค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อ สามจุดสี่ สิบแปด ลบด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่ ให้เด็กๆพิจารณานะคะ ข้อนี้ตัวตั้งคือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ตัวตั้งคือสิบแปด ตัวลบล่ะคะเด็กๆ ตัวลบคือห้า ให้เด็กๆนะคะ เริ่มกระโดดจากศูนย์ไปที่เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ กระโดดจากศูนย์นะคะ ไปที่สิบแปด หรือกระโดดให้เท่ากับตัวตั้งค่ะ ศูนย์ไปสิบแปด จากนั้นถอยหลังกี่ช่องคะ เก่งมากค่ะ ถอยหลังห้าช่องนะคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นสิบสามนะคะ ข้อนี้สิบแปดลบด้วยห้าเท่ากับสิบสามค่ะ สิบแปดคือตัวตั้ง ห้าคือตัวลบ สิบสามคือผลลบ ข้อนี้นะคะ เขียนต่ออบตอบ ตอบสิบสาม เขียนเป็นเลขไทยนะคะ เด็กๆ เป็นอย่างไรคะ การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวน สรุปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นนะคะ เริ่มจากศูนย์ไปเท่ากับตัวตั้ง แล้วให้เด็กๆนะคะ ถอยหลังมานะคะ เท่ากับตัวลบค่ะ จะได้เป็นผลลบค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ สามารถทำแบบฝึกหัดได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คณิตศาสตร์กับครูปุ้ยนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ